ขอแค่นี้ ฮอยลุนด์เผยสาเหตุสุดสำคัญที่ทำให้ตนย้ายซบแมนยู ลาสมุส ฮอยลุนด์พูดถึงการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีก โดยเผยว่าเอริกเทนฮากการันตีการลงเล่นตัวจริงให้กับเขา เพื่อเป็นการโน้มน้าวให้ย้ายมายังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด กุนซือชาวดัชให้โอกาสแข้งแดนิสประเดิมสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องมาแล้ว แปด เกม และทำได้ สาม ประตูจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องใน สี่ นัดหลังสุดในฟุตบอลลีก แต่ยังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยแม้แต่ลูกเดียว ล่าสุดหัวหอกวัย ยี่สิบ ปีได้เปิดใจกับสื่อในบ้านเกิด ถึงสาเหตุที่ตัดสินใจย้ายมาเล่นกับแมนยูไนเต็ดในครั้งนี้ว่า ผมได้คุยกับโค้ชตั้งแต่แรกจนถึงวันที่ย้ายทีมสมบูรณ์ สำหรับผมแล้วการได้เล่นฟุตบอลเป็นเรื่องสำคัญถ้ามีคนบอกผมว่าคุณจะได้ย้ายไปเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเป็นตัวสำรองตลอดชีวิต ผมคงไม่ไปที่นั่นหรอก ผมยังไม่มีเอเย่นต์เลย เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ตอนที่สัญญาของผมหมดลง คุณพ่อก็เริ่มมีการพูดคุยกับสโมสรใหม่ทันที ฮอยลุนกล่าว ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุกคำค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ